มนุษย์ล้วนมีความใฝ่ฝัน ซึ่งโลกคือโอกาสที่เราจะสร้างมันให้เป็นจริงขึ้นมา และความทุกข์ก็เริ่มจากตรงนั้น แม้นักจิตวิญญาณจะเป็นผู้แสวงหาความสำเร็จของภายใน ความสุขที่แท้จริง แต่เขาไม่รู้ว่ามันก็เป็นการตอบสนองต่ออัตตาที่ใหญ่กว่าเดิม ทำไม มันยังมีปรารถนาที่จะอยู่สูงกว่าผู้อื่น อันเป็นค่านิยมที่สืบทอดมาจากยุคก่อน ซึ่งแบ่งแยกมนุษย์ออกจากกันด้วยระบบของวรรณะ แม้แต่ตอนนี้เราก็ยังคงยกตัวเองขึ้นด้วยคำว่าระดับจิตวิญญาณ ซึ่งแท้จริงคำว่าระดับจิตวิญญาณ มีไว้เพื่อเป็นเครื่องสังเกตการเติบโตของปัญญาภายใน ยิ่งเติบโตมากเท่าไหร่ เรายิ่งหลอมรวมมากยิ่งขึ้นเท่านั้น มันเป็นธรรมชาติของความรักที่ขยายตัวเองออกมา ซึ่งตรงกันข้ามกับอัตตา เมื่ออัตตายิ่งขยายออก ความรักจะยิ่งหดเข้าไปในความกลัว ซึ่งมันแสดงออกมาเป็นคำสอนที่เต็มไปด้วยกฎข้อบังคับและการตัดสิน กฎข้อบังคับทำให้ขาดเสรีภาพ เมื่อไร้เสรีภาพย่อมเติบโตช้า การตัดสินทำให้เรารู้สึกผิด และความรู้สึกผิดทำให้ใจเป็นทุกข์ มีคำกล่าวที่ว่า เรากำลังเดินทางไปสู่สวรรค์ด้วยการผ่านนรกก่อน มันเป็นอุปมาถึงวิธีการที่พวกเราใช้ในการแสวงหาหนทางไปสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ ด้วยการทำให้เชื่อว่า ชีวิตที่เรามีอยู่คือสาเหตุ แต่ก็เป็นตอนนี้อีกเหมือนกัน ที่โลกพร่ำบอกกับเราว่า ทุกคนคือพระเจ้า และพระเจ้าคือความรักบริสุทธิ์ มันจุดประกายทางสัจธรรมอะไรให้กับเราได้บ้างไหม เช่น เราเริ่มต้นแสวงหาความจริงจากสมมุติฐานที่ผิดด้านอยู่หรือเปล่า เรามีแรงบันดาลใจเพื่อใคร เพื่อชีวิตตนเอง หรือเพื่อพระเจ้า สิ่งที่เราเชื่ออยู่นี้ แท้จริงทำให้อัตตาเราลดหรือว่าเพิ่ม สิ่งที่เราเชื่ออยู่นี้ทำให้การเดินทางไปสู่ความรักหรือว่าความกลัว ผมไม่มีคำตอบให้ มีแต่ข้อสังเกตว่า ผู้ที่เสียสละแสวงหาสัจธรรมด้วยความปรารถนาที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเป็นอันดับแรก เขาจะสำเร็จปัญญามากกว่าผู้ที่ทำเพื่อตนเอง เพราะหัวใจของเขาแผ่ขยายออกไปสู่รักบริสุทธิ์ ขอบคุณบทความจากแอดมินปองเปรมา กลุ่มผู้อ่านหนังสือสนทนากับพระเจ้า